มา วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราต้องตั้งใจทำงาน ยินดีต้อนรับครับ มีอะไรบอกได้นะครับ โค้กใช่ไหมฮะ นี่ครับ 20 บาทครับผม โอเค รับมา 20 บาทนะครับผมครับ อะไรฮะ เจลลี่หมีนะฮะ เอาไปครับ 29 บาทครับ รับมา 29 บาทนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ ทำงานเป็นแคชเชียร์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยินดีต้อนรับครับ ครับผม อีโร่นะฮะ <laughs> อีโร่ครับ เอ้ยเช็ค2ครั้ง111 บาทครับ รับมา111 บาทครับ <laughs> เช็ค2ครั้งใหญ่เลยเนี่ย โดจ้านะครับ โดจ้า68 บาท <laughs> เอาออกยังไงอะ68 บาทครับ <laughs> หลังจากที่เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเสร็จแล้ว เราก็ต้องรีบกลับบ้านเพื่อที่จะมาเลี้ยงแมวของเราสวัสดีเจ้าแมวเหมียว สิ่งที่เราต้องทำนั้น เราต้องซื้ออาหารให้แมว อาหารเราช่างมัน ซื้อให้แมวก่อน กินไปเลยเบอร์เกอร์ งอมงอมงอมหลังจากที่เราเลี้ยงเจ้าเหมียวเสร็จแล้ว เราก็ต้องกลับไปทำงานกันต่อ ทาสแมวที่แท้จริง ยินดีต้อนรับนะครับ อยากได้อะไรซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับ สนใจโซนนี้เหรอครับสนใจโซนนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็มีข้าวมันไก่นะฮะอ้าวไม่สนใจเหรอครับ อะไรวะเนี่ยไม่รู้ฮะผมเช็คนะฮะแล้ววันนี้ก็บาร์กนะฮะบาร์กเบียร์นะฮะ85 บาทครับผมรับมา85 บาทนะครับขนครับอ้าว fail ได้ไงอะNN นะฮะ29 บาทนะครับ โอเค อ๋อต้องกดรับเงินก่อนเอ้าไว้ก่อนนะขาดทุนหมดเลยเหรอ น้ำหมาป่านะฮะแล้วก็ กระทิงแดงนะฮะรับมา128 บาทนะครับ เอ้ยเรามา130นะครับทอน2 บาทนะฮะ โอ้ ต้องทำอย่างนี้เหรอคนต่อไปครับ น้ำเปล่าหรือเปล่าฮะน้ำเปล่า25 บาทนะครับ โอเคเอ้าไม่ได้เก็บตังค์อีกแล้ว <laughs> เทปปิดแผลใช่ไหมฮะอันนี้อะไรไม่รู้นะฮะ194 บาทนะครับ รับมา200นะครับทอน6 บาทนะครับ โอเคครับผม <sighs> เป็นงานที่ยากจริงๆเลย <laughs> ว่าไงเจ้าเหมียวอุ้ยห้องเราใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเจ้าเหมียวอยากกินอะไรไหมกิน ไก่ปะกินไก่ไหมอุ้ย เดี๋ยวมันมี Amazing Amazing <laughs> 24 ชั่วโมง โอ้เราสามารถซื้อแบบ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องอาบน้ำเราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราจะสนใจแค่อย่างเดียวนั่นก็คือ เพื่อแมว ทอดแมวที่แท้จริงแรกเราก็ต้องซื้อบ้านให้แมวนะครับเพราะว่าแมวอยู่กล่องอย่างเงี้ยมันลำบากนะฮะซื้อบ้านให้แมวนะฮะแล้วก็ ซื้อถ้วยอาหารสัตว์นะฮะนี่ส่วนเตียงแมวยังไม่มีตังค์นะฮะรอไปก่อนนะเจ้าหนูพอมีตังค์แล้วอ่ะจะซื้อเตียงแมวมาให้นะโอเคนะวันต่อมา อุ้ย มีให้ทำอันใหม่โอเคกด F ค้าง เรียบร้อยของเต็มแล้ว ยินดีต้อนรับครับ ต้องการรับอะไรไหมครับ แถวนี้ก็มีน้ำส้มนะครับแล้วก็น้ำโซดโอเคครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็น ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับต้องการอะไรไหมครับโซนนี้ก็มีพวกน้ำส้มนะครับแล้วก็น้ำยินดีต้อนรับนะครับ แถวนี้ก็มีน้ำส้มน้ำ <laughs> โอเคครับเช็คเงินนะเช็คเงิน โอ้โหโดจ้า3 ขวดเลยเหรอครับระวังระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะมากนะฮะเดี๋ยวจะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ60 บาทครับผม รับมา60นะครับพอดีเป๊ะนะฮะ ต่อไปนะฮะน้ำเปล่า2 ขวดถือว่าดีนะฮะกินน้ำเปล่าดีต่อสุขภาพนะครับ36 บาทครับ รับมา100โอ้โห เยอะนะเยอะนะ เรียบร้อยครับผม คนต่อไปครับ โอ้โห กินน้ำหมา4 ขวดเลยเหรอฮะ นี่ง่วงนอนมาจากไหนหรือเปล่าครับ156 บาทครับผม รับมา160นะฮะทอน4 บาทนะครับ โอเคครับเจอกันฮะเดี๋ยวผมต้อง restock มันหมดแล้วอะ แป๊บนึงครับโอ้โหโซนนี้มันฮิตจังเลยใช้กันเยอะมากเลยโซนเนี้ยโอเคครับแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะครับทำงานคนเดียวครับคนอื่นหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะโอเคฮะเดย์คลาสสิกนะฮะ โดเรมอนนะครับ สักอย่างนะแล้วก็มาร์คเบียร์เหมือนเดิมนะครับ163 บาทนะฮะรับมา500โอ้โหเยอะไปเปล่า ไม่เป็นไรครับ337 บาทนะฮะนี่คือทอนนะครับผม เจอกันครับ เหนื่อยแล้ววะหรือเราจะทำงานมาเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีแมวน้อยคู่ใจที่จะมาฟูหัวใจของเรา วันดีเจ้าเหมียววันนี้กินอะไรไหมซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราเหนื่อยพิเศษเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ฟาสต์ฟู้ดกับนายกินไปเลย เฮ้ย วิวัฒนาการ แมวอ้วน <laughs> เฮ้ยมีแมวอีกตัวหนึ่งด้วยเหรอเนี่ยสวัสดี น้องคนใหม่เดี๋ยวมันเดินสองขาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว น้องเดินสองขา สองขาเรามีตังค์ถ้า1,300เราต้องซื้อให้ตัวเองบ้างนั่นก็คือเตียงนะฮะเพราะว่าเราต้องการเตียงดีๆนะฮะแล้วก็ตู้เย็นนะครับไม่ตู้เย็นไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้กินนะฮะให้แมวกินนะครับผม โต๊ะก็เอาโต๊ะมานั่งเล่นอย่างนี้นั่งทำงานเนาะแล้วก็ที่จริงเกมนี้ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับแต่ว่าเราควรต้องจากกันก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมไปเล่นต่อก็เหมือนเดิมนะฮะบอกกันได้นะครับ